Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สวดสามจบ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงชี้ทางแห่งความหลุดพ้น ขอน้อมระลึกถึงคุณพระธรรม อันเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา และคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงธรรมเป็นเนื้อนาบุญแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออุทิศกายวาจาใจ ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ขอให้ความคิด คำพูด และการกระทำทั้งปวง จงเป็นไปเพื่อความดีงาม เพื่อเกื้อกูลตนและผู้อื่น ข้าพเจ้าขอตั้งจิตบำเพ็ญทานบารมี ด้วยการให้สิ่งที่ควรให้ ทั้งทรัพย์ แรงกาย และรอยยิ้มแห่งเมตตา ขอให้ใจนี้เปิดกว้าง ดุจแม่น้ำที่ไหลไม่สิ้นสุด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตรักษาศีลบารมี ด้วยการไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ให้ความสงบเย็นอยู่ในทุกลมหายใจ ให้ร่างกายนี้บริสุทธิ์ด้วยศีล และให้ใจนี้บริสุทธิ์ด้วยเมตตา ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจริญภาวนาบารมี ขอให้สติและปัญญา รู้เท่าทันความคิดทั้งหลาย ให้จิตใจสงบ สว่าง สะอาด เหมือนแสงจันทร์ส่องทางกลางคืนมืด ข้าพเจ้าขอปล่อยวางความโกรธ ความกลัว ความอิจฉา ความยึดมั่นถือมั่น ให้ดับสิ้นไปจากใจนี้ ขอให้ใจข้าพเจ้า เบา สงบ เย็น และมีความสุข ข้าพเจ้าขอให้บุญกุศลทั้งปวง จงเป็นปัจจัยหนุนนำ ให้มีสุขทั้งกายและใจ มีความเจริญในหน้าที่การงาน มีปัญญานำทางชีวิต และมีความรักความเมตตาอยู่รอบตัว ขอให้แสงธรรมปกป้องรักษา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีพระรัตนตรัยเป็นที่สุด จงคุ้มครองข้าพเจ้า ให้มีความสงบเย็นในทุกยาม Sabbe sattā sukhitā hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขเถิด